สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้เลย 20:30 น.จะมีการประกาศตัวเลข PPI ครับ ซึ่งเป็นดัชนีเงินเฟ้อ 1 ตัว แต่ว่าเป็นเงินเฟ้อของทางภาคผู้ผลิตนะครับ ตัวนี้ถามว่าสำคัญไหมสำคัญเหมือนกัน แต่จะมีความรุนแรงที่เป็นน้องๆของ CPI เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะแล้วจากตัวเลขคาดการณ์มองไงครับ ตัวเลขคาดการณ์ถ้าเป็น PPI รายเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลบกับราคาทองได้ แต่ว่าตัวที่มันแรงกว่าเนี่ยคือแบบรายปีครับ YOY หรือว่า Year on Year ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลงครับทั้งคู่เลย เมื่อมีแนวโน้มปรับตัวลงแปลว่ามันอาจจะหนุนให้ราคาทองคำในการขึ้นต่อได้ หลังจากนั้นนะครับในช่วงท้ายตลาดก็จะมีคุณบาร์มาตอน 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วก็คุณแมรี่ดาลี่ซึ่งเป็นประธานเฟดนะครับสาขาย่อยจะออกมากล่าวในช่วงเวลาตอนเที่ยงคืน 10 นาทีครับแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคุณครับแนวโน้มมีโอกาสเป็นลบกับราคาทองคำแต่ยังการันตีไม่ได้นะครับอย่างคนเมื่อคืนที่ผ่านมาเคยพูดจาเป็นลบกับราคาทองคำกลับพูดจาหนุนทองคำซะอย่างนั้นแหละอย่างไรก็ตามครับนักลงทุนครับก็ต้องจับตาดูสรุปก็คือว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้มีโอกาสที่จะหนุนให้ราคาทองคำขึ้นได้อยู่แต่ก็จะเพียงเล็กน้อยนะถ้าเป็นไปตามคาดการณ์จริงๆอันนี้คือสิ่งที่สำนักข่าว FX Street ได้กำลังบอกกับเราอยู่ครับทีนี้เราก็จะมาดูปัจจัยทางด้านของตัวเทคนิคกันบ้างดีกว่าว่ามันจะยังพอช่วยให้ขา sell เนี่ยมีลุ้นไหมเพราะว่าตอนนี้บางคนเนี่ยขา buy เนี่ยอาจจะไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่แล้วเพราะว่าทองฟื้นมาเกือบจะถึงครึ่งทางแล้วแต่ในทางกลับกันก็จะมีคนติด sell อยู่ที่บริเวณด้านล่างนี้เยอะเลยครับอันดับแรกเราจะไปดูกันที่ Dollar Index Dollar Index นั้นเมื่อคืนแตะที่บริเวณโซนแนวรับแล้วมีอาการครับคือการเด้งดีดตัวสลับกลับขึ้นมาเลยทำให้ทองคำเนี่ยย่อตัวบ้างรวมถึงตัวยิวพันธบัตร10 ปีนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวค่อนข้างสวยนะฟื้นจากโซนแนวรับด้วยแสดงว่าถ้ามีคนถามผมว่าหน้า sell มีโอกาสไหมคะดูจากในเรื่องของตัวความสัมพันธ์บอกเลยว่ามีครับยังมีโอกาสในการลุ้นลงได้อยู่ไม่น่ากลัวต่อมา มาดูกันที่ประเด็นทางด้านเทคนิคกันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนประเด็นทางด้านเทคนิคเนี่ยสำคัญเลยนะเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาจริงแต่ยังดีไม่มากพอครับราคาทองคำผมจะบอกให้ว่าโซนสีน้ำเงินวันนี้ผมวางไว้ให้3โซนเลยโซนไหนเนี่ยมีความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่โซนด้านบนไม่ใช่โซนด้านล่างโซนที่จะเป็นโซนชี้ชะตาว่าฉันพร้อมจะกลับหน้า buy หรือว่าฉันจะอยากจะอยู่กับหน้า sell นะคือโซนตรงนี้เลยครับ 2007.2 ถึง 2014.78 2007.2 ถึง 2014.78 ถ้าราคาทองคำไม่ขึ้นทะลุตรงนี้บอกได้คำเดียวว่าหน้า sell ยังสามารถลุ้นได้ทุกคนแม้กระทั่งคนที่ติด sell อยู่บริเวณ low ตรงนี้ก็ตามเพราะว่าบริเวณตรงนี้จากก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวรับที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากเห็นไหมครับเคยลงมาแล้วเด้งเคยลงมาแล้วเด้งตลอดตอนนี้แปรเปลี่ยนกลับมาเป็นแนวต้านตัวใหม่เมื่อวานนี้พอเข้าสู่โซนสีน้ำเงินตรงนี้ก็มีอาการครับเกิดการย่อตัวลงไปจากบริเวณยอดบนดังกล่าวนี่ประมาณ900 จุดเลยครับนักลงทุนวันนี้จะต้องวัดกันอีกครั้งว่าทองจะสามารถผ่านได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้นักทุนหน้า sell บอกได้เลยว่ายังลุ้นอยู่เพราะฉะนั้นคนที่พิมพ์มาให้ผมในตอนนี้ว่าฉันติด sell อยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นครับเพราะว่าแค่ไม่ผ่านตรงนี้ก็ลุ้นได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าฉันจะออกไม้แก้หรือรวมไปถึงคนที่ไม่มีของล่ะเราจะเทรดหน้า sell กันยังไงดีรอ sell ที่โซนนี้คุณแต่มันดูใกล้จังเลยนะคะเนี่ย 700-800 จุดถูกต้องครับความเสี่ยงมันจะได้น้อยไงนักทุนแบบว่าพอหลุดปุ๊บก็เตรียมพิจารณาในการแบ่ง cut ได้ปั๊บเลยโอเคไหมครับทุกท่านแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทองมันดันขึ้นอีกแล้วมันไม่หยุดแล้วครับผมก็เตรียมโซนในการแก้ไม้ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายของหน้า sell ให้กับนักทุนแล้วอยู่ที่ 2023 ถึง 2031.15 ครับตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นโซนของการแก้ไม้นะครับนักทุนครับเป็นแนวต้านด่านสุดท้ายของราคาทองคำเพราะว่าถ้าหลุดไปได้มันก็ไม่ใช่หน้า sell แล้วล่ะ ดังนั้น ถ้านักทุนจะลุ้น sell ลุ้นได้เริ่มต้นตรงนี้ก่อน 2007 ถึง 2014.78 และก็โซนสำรองคือ 2023 และ 2031.15 ครับผม ขา sell เข้าใจตรงกันไหมครับขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันรบกวนขอเลข 2 คนละ 1 ตัวนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันที่ประเด็นของฝั่งขา buy กันบ้างขา buy ได้กำไรมาตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับถามว่ายังถือต่อได้ไหมถือต่อได้แต่ว่าขา buy เนี่ยยังมีความเสี่ยงนะต่อให้บางคนได้ไม้ buy ตั้งแต่ 1982 มาเลยนะครับนักทุนครับราคาทองคำขึ้นมาก็เยอะจริงอยู่เป็นพันจุดอยู่แต่ ยังไม่คลายความกังวลนะหน้า buy เนี่ยจะเริ่มกลับมามีกำลังอย่างแท้จริง 2014.78 ต้องขึ้นและไปยืนให้ได้เอาใน time frame H1 เนี่ยแหละยืนปิดแท่งเทียนเหนือ 2014.78 ใน time frame H1 หรือว่า 1 ชั่วโมงเท่านั้นถึงจะสามารถลุ้นในการขึ้นต่อและจะมีโอกาสในการกลับมาเป็นหน้า buy ได้เพราะอะไรครับบริเวณโซน 2007 2014 ที่ผมได้กล่าวเอาไว้นั้นเป็นสนามรบด่านสำคัญมากของขา buy และขา sell ขา buy เนี่ยคุณทำตัวดีแล้วแต่ยังดีไม่มากพอคือคุณกำลังจะบอกว่ามันยังเสี่ยงลงเหรอถูกต้องครับ คือมันขึ้นไปเป็นพันจุดจริงนะนักทุนแต่ถ้ามันไม่ผ่าน 2007 ถึง 2014 ผมพูดไว้ตั้งแต่ในไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วยังไงทองคำหน้า buy เนี่ยก็ยังเสี่ยงลงตลอดเวลาดังนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่นักทุนขา buy จะต้องทำก็คือรีบไปภาวนาสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ทองคำรีบขึ้นไปจนทะลุ 2007 ถึง 2014 ได้แล้วถ้ายังทะลุไม่ได้และใช้เวลายาวนานมากไปกว่านี้ ทองร่วงนะครับเป็นการร่วงตามเทคนิคไม่ต้องพึ่งข่าวก็สามารถร่วงได้ด้วยเช่นเดียวกัน พี่ๆนักทุนตามกันทันนะ โอเคไหมครับทุกท่านครับอันนี้คือสรุปแบบแง่ขา buy ง่ายๆเลยคุณครับและขา buy ถ้าไม่มีของเราจะ buy ตรงไหนดีครับขา buy เนี่ยเนื่องจากว่าเทรนหลักระยะสั้นจะเป็น sell แล้วก็เงินเฟ้อจะเป็นเทรนแบบฝั่งขาขึ้นด้วยผมแนะนำว่าให้รอใกล้เคียงกับโซนน้ำเงินล่างมากที่สุดครับ 1996.74 กับ 1989.54 ไม่แนะนำในการไล่ราคาหน้า buy นะในทุกกรณีเลยนะครับเพราะว่าหน้า buy ยังไม่ค่อยปลอดภัยขนาดนั้นครับนักทุนครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วมันทะลุเลยล่ะคุณครับโซนน้ำเงินด้านล่าง ไม่ low เดิมก็ low ใหม่ มันคือชะตากรรมที่ขา buy จะต้องเผชิญ ขา buy จะต้องเผชิญกับการชนกับแนวต้านด้านบนก่อนจะผ่านไหมถ้าผ่านได้ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมตัวเองได้ถ้าทะลุไม่ได้ชะตากรรมของขา buy จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเป้าหมายก็คืออยู่ที่บริเวณ low เดิมกับ low ใหม่ครับ ฝากนักลงทุนหน้า buy เอาไว้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้าใจนะครับในเรื่องของขา buy รบกวนขอเลข1คนละ1ตัวนะครับนักลงทุนครับ น่าจะชัดเจนที่สุดแล้วสรุปคือในวันนี้นี่แผนนี่คือยังไงฮะคุณยังเน้น sell เหรอครับผมขอเน้น sell เป็นวันสุดท้ายและจะเน้น sell ตราบใดก็ตามที่ราคาทองคำนั้นยังไม่ทะลุ 2007 กับ 2014 ให้เน้นดัก sell ก่อนครับนักลงทุนครับอย่าไล่ราคาหน้า buy หน้า buy ต้องรอย่อเท่านั้นโอเคนะครับขอบพระคุณมากเลยนะนักลงทุนนะสวัสดีครับ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ LINE Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน QR Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ QR Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ LINE ID ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ